ไปดูมาเลยครับมาดูเลย ถ้าเกิดว่าคุณเฉลิมชัยตอบถูกนะครับดูจะได้อะไรบ้างมาด้านนี้เลยครับ รับรองกรี๊ดกรี๊ดสำหรับรางวัลสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ท่องเที่ยวไทยนะฮะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้ร่วมกับผู้ประกอบการนะฮะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหลากหลายแห่งร่วมกันมอบของรางวัลสุดพิเศษนะครับให้กับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ท่องเที่ยวไทยดังนี้ดูก่อนเลยตรงนี้เลยนะฮะบริษัทโฟโต้ฮัทกรุ๊ปประเทศไทยจำกัดนะครับมอบกล้องถ่ายภาพครับโอลิมปัสรุ่น Stylus TG 850 นะครับที่เห็นตรงนี้นะฮะสามารถถ่ายภาพใต้น้ำพร้อมกับดำน้ำลึกนะ10 เมตรตกนะฮะแล้วก็การกระแทกจากที่สูง2 เมตรครับสามารถที่จะถ่ายภาพเลยนะครับในอุณหภูมิติดลบ10 องศาครับมูลค่า 13,000 บาทเอาไปเลย เอาเลยนะฮะบริษัทสนามเดินป่าจำกัดนะครับมอบอุปกรณ์เดินทางและแคมปิ้งนะฮะครบเซตเลยที่เห็นอยู่นี้เต็นท์นี่เต็นท์นะถุงนอนมีโต๊ะมีเก้าอี้นะครับพร้อมกับรับสิทธิพิเศษด้วยในการร่วมกิจกรรมนะครับสนามเดินป่าสัญจร 2 ที่เขาใหญ่ลำตะคองครับแล้วก็พายเรือคายักเนี่ยนะฮะพักโรงแรม2 วัน 1 คืน 2 ท่านเอาไปเลย ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์หรูหราเหนือระดับนะฮะกับบรรยากาศที่สวยงามที่สุดนะครับของแม่น้ำเจ้าพระยาครับกับอาหารบุฟเฟ่นานาชนิดเลยเนี่ยนะฮะบริการระดับ 5 ดาวนะฮะมอบ gift voucher ครับบัตรล่องเรือพร้อมรับประทานอาหารค่ำเนี่ยนะฮะสุดหรูครับบนเรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์นะฮะแล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศและก็ความสวยงามนะฮะสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาครับจำนวน 10 รางวัลนี่เขามอบเลยนะฮะมูลค่า 34,000 บาทครับ เอาดูต่อโอ้ยนี่เลยครับ นี่เลยสุดยอดเลยนะฮะเบอร์หนึ่งของประเทศไทยครับบริษัทเลิฟอันดามันจำกัดนะฮะมอบ premium day trip นะครับกับแพ็กเกจเลิฟซิมิลันไปยัง
ไปแล้วครับ
เลิฟตาชัยเกาะตาชัยไปยังตาชัยนี่ต้องไปเลยนะฮะไปกับเลิฟอันดามันเนี่ยนะฮะเบอร์หนึ่งเลยเลิฟไม้ท่อนไปยัง
ยังไม่ได้ไป ครับยังครับ
จังเลยนะฮะนี่นะฮะ3แพ็กเกจนี้เนี่ยนะครับให้คุณไปท่องเที่ยวชมความงามของท้องทะเลอันดามันนะครับได้ตลอดระยะเวลาเขาให้เลยครับ2 ปีเต็มครับ โอ้โห เดี๋ยวนะครับเลิฟอันดามันให้2 ปีเต็มไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยครับ เอาละครับ ไม่จำกัดจำนวนครั้งไม่จำกัดช่วงเวลาวันไหนก็ตามไปได้หมดสุดยอดเลยนะฮะสิทธิพิเศษนี้เนี่ยนะฮะเลิฟอันดามันนะครับมอบให้สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ท่องเที่ยวไทยเท่านั้นเลยนะฮะถ้าเกิดว่าจะลงใต้เที่ยวทะเลเกาะไหนก็แล้วแต่นึกถึงเลิฟอันดามันเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยครับเอาไปเลย เอามาดูต่อดูต่อการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับมอบของที่ระลึกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับกระเป๋าเดินทางตุ๊กตาน้องสุขใจที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับเห็นหมดนี่เลยนะฮะแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆอีกมากมายนะฮะนอกจากนี้เนี่ยยังมีเป้อสทด้วยแล้วก็หนังสือเนี่ยนะฮะหลังกล้องท่องเที่ยวนะฮะและหนังสือทะเลฝันให้กับผู้แข่งขันเนี่ยนะครับ5ท่านด้วยครับเอาไปเลย ยังไม่พอนะครับยังไม่พอสิทธิ์ได้การเป็นสมาชิกนะฮะอนุสารอสทฟรีครับตลอดชีวิตครับ แล้วก็พิเศษนะฮะเฉพาะสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ท่องเที่ยวไทยของเราเนี่ยนะครับนี่คือภาพถ่ายพร้อมลายเซ็นนะฮะฝีมือบรรณาธิการนะครับอนุสารอสทคนปัจจุบันนะคุณอภินันท์บัวหภักดีนะครับที่ตรงนี้เซ็นเองกับมือเลยเนี่ยนะฮะยังไม่หมดอีกครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะยังมอบสิทธิ์ให้คุณได้ร่วมเดินทางนะครับอบรมนักเขียนแล้วก็ช่างภาพกับอนุสารอสทนะครับในวันที่ 14 ครับ 19 21 28 กันยายนนี้อีกด้วยนะครับแล้วก็สุดพิเศษเนี่ยนะฮะคุณจะได้เป็นแขกรับเชิญครับผู้ให้สัมภาษณ์พิเศษลงในอนุสารอสทด้วยนะครับนี่เอาไปเลย ดังแล้วเฉลิมชัยดังแล้วอ้าวตรงนี้เลยนะฮะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับยังมอบของรางวัลสุดพิเศษนะครับให้คุณเดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยให้ตั๋วเครื่องบินไปกลับเนี่ยนะครับพร้อมแพ็กเกจที่พักโรงแรมรีสอร์ทชั้นนำนะฮะทั่วประเทศครับมูลค่า 160,000 บาท สุดท้ายเลยฮะประเมินมูลค่าไม่ได้นะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับนี่คือประกาศนียบัตรนะฮะแสดงความยินดีครับจากท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมอบให้สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ท่องเที่ยวไทยโดยเฉพาะครับเงินหาซื้อไม่ได้นะอันนี้รับไปเลยครับ
เห็นของรางวัลสำหรับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ในค่ำคืนนี้แล้ว ผมว่าหลายคนคงกำลังนั่งอิจฉาตาร้อนกันอยู่หน้าจอทีวีอย่างแน่นอน เพราะจัดเต็มเอาใจคนรักการท่องเที่ยวแบบสุดๆ แต่สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ท่องเที่ยวไทยของเรา จะสามารถคว้าของรางวัลทั้งหมดนี้กลับไปได้หรือไม่ ต้องมาลุ้นกันต่อกับคำถามสุดท้ายช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ